ก็สวัสดีนะครับสวัสดียามเช้านะครับก็วันนี้เรามาปั่นตมนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ตีนเขาพนมรุ้งนะครับนี่ พายุกำลังเข้าเลย ลงสาย ลงนี่บ่ ก็กำลังสื่อสารกับเจ้าของนานะครับเราจะลงไปปั่นตรงนี้แหละ โอ้ มีแต่น้ำเลยครับ ดินเหนียวครับดินเนี่ยนี่ดินเหนียวนะครับดิน ดินเขาพนมรุ้งนะครับนี่อันนี้เป็นเขาพนมรุ้งนะครับ โอ้ฟ้ามืดใหม่แล้วครับ นี่ปั่นน้ำนะครับนี่ดู โอ้ ทรมานอีกแล้วครับวันนี้ โอ้ น้ำเต็มเลยปั่นทะเลเลย ไปใช้ มายังล่ะ ไม่จะแช่เขาไว้บ่ ลงลงนี่บ่ อ่ะครับก็ตอนนี้ก็ <laughs> ปั่นเสร็จแล้วครับสองไร่อยู่ข้างบนนะครับปั่นเสร็จแล้วครับข้างบนนู้นสองไร่เขากำลังหว่านข้าวอยู่นะครับ เห็นไหมหนู นู่นครับกำลังหว่านข้าวอยู่นะครับ อันนี้ก็ลงมาปั่นข้างล่างนะครับสามไร่นี่ นายาวนะครับ ซีบิ้งนะครับนี่ ก็วันนี้มาสองคันนะครับ เอ่อ L L สามหกมานะครับก็ ถ้ามาคันเดียวมัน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 ทำไม่ได้หรอกครับนาตุม มันจะเอ่อถ้ามันติดคะนามันจะยากนะครับก็เลยต้องมาสองคันนะครับห้าไร่ ห้าไร่แต่ว่ามาแค่สองคันนะครับนี่ ก็คันใหญ่ก็ไม่ได้ถอดนะครับเพราะว่าคันเล็กมันติดปั่นไปแล้วก็เลยถอดแค่คันเดียวนะครับนี่ ถอดคันของผมนะครับ เพราะว่า ถ้าเราจะมาคันเดียวก็มาได้ครับแต่ว่ากลัวมันมันติดมันติดคะนานะกลัวแค่ติดคะนานะครับเพราะว่ากลัวเราจังหวะเราขึ้นคะนาแล้วมันติดคะนาอย่างนี้นะมันจะยากนะครับก็เลย ต้องมาสองคันนะครับ เพราะว่ามันเป็นนาตมนะครับนานาตมนาตมต้องมาสองคันนะครับถ้า ถ้านาตมมาคันเดียวก็ไม่ไหวนะครับกลัวมันติดคะนาอย่างนี้นะแล้วเราจะแล้วเราจะ มันยากนะครับเวลาติดคะนาแล้วเราก็เอาขึ้น มันเอาขึ้นยากนะครับ คนเคยติดเท่านั้นที่จะรู้นะครับ เพราะว่านี่เห็นไหมอย่างขึ้นคันนาเนี่ยมันฟรีเห็นไหมบางทีมันฟรีแล้วมันแล้วมันติดใต้ท้องแล้วมันฟรีแล้วมันขึ้นไม่ได้เลยครับนี่ แล้วมันก็อยู่เลย ทีนี้เราก็ต้องหาวิธีเอาละครับ แต่ถ้ามาสองคันอย่างเงี้ยนะเราก็อาศัยชนกันเอาครับชนหน้ากันเอา ชนมันก็ ขึ้นได้แล้วครับ อันนี้ปั่นนาต้มนะครับนาต้มจะไม่ค่อย เอ่อถ้านาต้มมันก็มีข้อดีครับข้อดีข้อเสียของมันนั่นแหละเนาะปั่นนาต้มอ่ะ คือมันก็มี ข้อดีข้อเสียของของเขาเลยครับนาต้มเออ ข้อดีของเขาก็คือ มันมันมันปั่นง่ายนะครับปั่นง่าย มันปั่นง่าย และไม่ฝุ่นนะครับ ไม่ฝุ่น อ่าส่วนข้อเสียของเขาก็ ส่วนข้อเสียของเขาก็ก็คือขึ้นคะนายากนะครับแล้วก็ เปื้อนรถนะครับเนี่ย <laughs> เราเปื้อนรถนะครับ ก็คือถ้าให้ผมเลือกนะผมผมเลือกปั่นนาตมดีกว่า เอาปั่นนามีน้ำนะครับ แต่ว่านาตมนี่ต้องดินเหนียวนะครับแต่ถ้าดินทรายก็ไม่ไหวนะครับถ้าดินทรายนี่จมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอย่างนี้นี่ถ้าน้ำอย่างนี้ เพราะว่าดินทรายมันจะมันมันจะเป็นมันมันจะดูด ดูดน้ำลงไปข้างล่างนะครับทีนี้ มันก็จะ เอ่อทำให้ดิน เนี่ยแล้วก็มันก็ติด ถ้าดินทรายอ่ะอย่างเงี้ยติดแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดินเหนียว ถ้าดินเหนียวเนี่ยผมกล้าเล่นเลยว่าไม่ติดครับไม่ติดยังไงก็ไม่ติดถึงน้ำจะเยอะแค่ไหน มันก็ไม่ติดนะครับ ไม่ติดลมนะครับ ไม่ติดรถด้วย เนี่ยเห็นไหมถ้า ถ้าเอ่อไม่มีน้ำน่ะหรือมันแห้งมันเปียกๆอ่ะโอ้ยนั่นแหละติดรถดีครับติดบังโคลน โอ้แกะยากครับแกะยากมาก มันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียของเขาเลยครับดินอย่างนี้นะ แต่ถ้าดินแห้งๆมันก็จะฝุ่นนะครับ เห็นไหม น้ำเยอะมากครับ ก็เดี๋ยวเราจะปั่นต่อนะครับนี่ เอ่อวิธีปั่นนาต้มครับนาต้ม ถ้านาต้มอ่ะเอาจริงๆแล้ว เดี๋ยวดับรถก่อน นาต้มนะครับนาต้มถ้าเอาจริงๆอ่ะนาต้มอ่ะไม่ต้องปั่นตัดก็ได้นะครับ คือปั่นแต่ลายตรงเอาก็ได้ยาวลายยาวเดียวอ่ะ ลายเดียวอ่ะเนี่ยลายยาวๆอย่างเงี้ยน่ะ คือเราไม่ต้องไปหมุนไป ไปมัวแต่ปั่นตัดหรอกครับเพราะว่าถึงจะปั่นตัดหรือไม่ตัดมันก็เสมออยู่ดีนะครับ นี่ สองคันนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะปั่นต่อแล้วนะครับเดี๋ยวรอชมตอนเสร็จด้วยเลย ดูครับมีแต่น้ำเลย อันนี้อันนี้ยังอันนี้อันนี้ปั่นแล้วครับเนี่ย ปั่นแล้วดูมีแต่น้ำเลยครับโอ้ ปั่นทะเลเลย น้ำไหลครับ เบิ่ง ฝนครับติดต่อกันสองวันแล้วอันนี้ขนาดเอ่อยัง ยังไม่ถึงเอ่อหน้าฮะ ถ้าปกติอะถ้าเข้าอ๋อถ้าถ้าน้ำมาเยอะขนาดเนี้ยต้อง ต้องช่วงเดือนเอ่อ กรกฎาสิงหาแล้วครับนี่น้ำมาเยอะช่วงนี้เนี่ยอันนี้อันนี้น้ำมาก่อน น้ำมาก่อนเต็มเลยครับ โอ้ ดู ฟ้าก็มืดๆมาอีกแล้วเนาะ ปีนี้ทำยากนะครับทำยากรถไถ หากินยากหน่อยรถไถ อันนี้พูดถึงแถวบ้านนะครับแต่แถวอื่นผมไม่รู้นะว่าเอ่อ น้ำน้ำมีหรือไม่มีนะครับแต่ว่าแถวแถวบ้านผมอะน้ำเยอะนะครับ ดูครับ อันนี้ โอ้ น้ำเยอะมาก ปีนี้รถไถฝืดหน่อยนะครับหากินฝืดหน่อย ยากครับยาก โอ้ มีแต่น้ำ นี่ก็ปัดเสร็จแล้วนะครับห้าไร่ โอ้ ตอนนี้ยิ่งแต่คักเลยครับเนี่ย โอ้ โห ยังไม่ได้หว่านข้าวเลยนะเนี่ย เต็มที่ โอ้ น้ำเยอะมาก ตรงนี้ยิ่งแต่คักเลยครับทะเลตัวเนี้ยตัวนี้เขาปั่นแล้วนะครับ <laughs> ไอ้ตรงไอ้ตรงน้ำ น้ำท่วมอ่ะ อ๋อ โคตรเยอะ โอ้ อันนี้ยิ่งแต่เยอะ